หิว เจ้าเหมียวเล็กเอ้ยเจ้าสมอนแคท บอกว่าให้รอก็รอ หิวหิวแล้วลูก หามามาข้าให้ หิวโหหิวหิวหิวไป มาตรงนี้มาตรงนี้ มากินตรงนี้กินตรงอ่ะอ่ะ กินตรงนี้ลูกอ่ะ อ่ะกินกิน กิน เออหิวแล้วลูก หิว โอ้หิวกินกินลูกกิน โอ้ลูกค่ะหิว หิวไม่มีใครอยู่เขาไปเที่ยวสงกรานต์หมดล่ะ โอ้ดีละที่เจ้าเจอข้า เจอข้าเจ้าต้องอิ่ม นะลูกเนาะ กินกินข้าดูให้ไม่มีอะไร ไม่มีแมวตัวอื่น เจ้าบัดดี้ก็ไปไหนไม่รู้ ถ้าอยู่บ้านปีชานั่นแหละ กินกินให้อิ่ม เจ้าเจอข้าเจ้าต้องอิ่ม เนาะ เจอข้าเจ้าต้องอิ่ม อิ่มแน่นอนถ้าเจอข้า อ่ะกิน ฟ้ามืดขมุกขมัว ฝนตกกลางเมษาแน่ๆ สมอนแคทเอ้ย เชื่อข้า ข้าไม่ใช่อุตุนะ แต่ข้าทายอะไรไม่มีผิดนะ เองเชื่อข้าไหมฮะ เชื่อข้าไหม นั่นท้องคึมคึมอะไร มันตกทุกปีนะ ตกทุกปี ฝนตก เทศกาล สงกรานต์ทุกปีละ กินกินให้อิ่ม กินให้อิ่มลูกอย่าเอาแต่เล่นกินให้อิ่มก่อน กินให้อิ่มกินให้อิ่มนะลูกนะ กินให้อิ่ม